สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวไหนรุ่นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องนะครับ ค่าย Discovery นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ตัวนี้กล่องสีดำครับ สวยมาก เป็นรุ่นนี้เลยครับผม HT 4ขีด16คูณ40 SF นะครับ FFP ครับ นี่เส้นเล็งเป็นแบบนี้เลยครับผม เส้นเล็งขยายตามนะครับ ขยายตามซูมครับผม ตัวนี้เดี๋ยวไปดูตัวกล้องกันนะครับผม นี่ตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ แถมฝากระดกหน้าหลังเลยนะครับ ผมนี่ ฝากระดกหน้าหลังเลย นี่ครับผม ตัวนี้ครับ กระจกใสมากครับผม อัดแก๊สกันฝ้ากันฝุ่นนะครับ กันละอองน้ำนะครับ เขาอัดแก๊สมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นปรับตาหลังครับผมนี่เลื่อนไปได้เลยสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับ นี่ นี่ก็เป็นการซูมนะครับ จากสี่เท่าถึงสิบหกเท่าครับตัวนี้ นี่ก็เลื่อนไปได้เลย ใกล้ๆนะครับ มีแง่งให้เลื่อนได้นะครับผมง่ายมาก นี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่แหละครับผม รุ่นปรับนอกนะครับ ปรับเส้นเล็งนะครับ ขึ้นบนซ้ายขวานะครับ ปรับได้เลยเป็นปรับนอก นี่วิธีการปรับก็ยกขึ้นมาแล้วก็เซตได้เลยครับ แล้วก็ล็อกได้เลยครับผม นี่หกเหลี่ยม set zero ได้ครับผม ตั้งศูนย์ set zero ได้ ส่วนข้างนี้นะครับจะเป็นการซูมระยะไกลนะครับ กี่เมตรนะครับก็ซูมได้เลย นี่ ปรับซูมได้เลยนะครับผม ข้างๆนี้ก็จะเป็น ฝาปิดนะครับ นี่ ออกได้นะครับผม สวยครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวตัวกล้องสวยมากครับตัวนี้สีดำนะครับ คอท่อสามสิบมิลนะครับผม นี่ ข้างหน้านะครับนี่ เป็นหน้าเลนส์สี่สิบมิลนะครับผม ใส่แจ๋วครับ ชัดมากตัวนี้ครับ ตัวกล้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ส่วนคู่มือนะครับกับของแถมภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ วงล้อนะครับ ใส่นี่เลยนี่ เปิดฝามาแล้วก็ใส่วงล้อได้เลยครับผม จะแถมไปให้นะครับผ้าเช็ดเลนส์นะครับ คู่มือ Discovery นะครับ แท้จากบริษัท Discovery นะครับ มีใบเซอร์รับประกันครับของทางร้านนะครับผมท่อบังแสงนะครับ ใส่ข้างหน้าครอบได้เลยบังแสง โปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ตอนนี้ก็จะมีขาจับกล้องนะครับผมนี่เป็น 4 ตัวน็อต4ตัวแบบนี้เลย แน่นแน่นอนครับผมราง 11 มิลนะครับ แล้วแต่ปืนของท่านเลยครับ เลือกได้ครับ 11 มิลหรือ 20 มิลนะครับผม ต่อมาจะเป็นระดับน้ำนะครับ นี่ตัวนี้สำคัญมาก ตั้งบนหัวกล้องได้เลยครับผม ระดับน้ำตั้งกล้อง ถัดมาก็จะเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ นี่ลูกค้าชอบมากครับตัวนี้ มีไฟสองระดับนะครับ ผมมีข้างบนนะครับจะจางหน่อยครับ อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นข้างล่างสว่างมากครับตัวนี้ ลูกค้าชอบมากครับ ตอนกลางคืนต้องใช้นะครับ ผมตัวนี้ขอบคุณครับผม ส่วนใครนะครับชอบหรือว่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ช่องทางการติดต่อให้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ。